ครับผมก็กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็มาส่งเรือที่ จังหวัดอยุธยานะครับอำเภอนครหลวง อยู่ แถวแถววัดดงหวายนะครับ
ตำบลสามไถ
ตำบลสามไถ
หมู่ที่สามตำบลสามไถ
ครับ เป็นเรือขนาดห้าเมตรนะครับผม
ต้องมีผูก โบแม่นางไว้ให้มั่งแล้วนะจะบอกให้ อ่าผูกขวัญแม่นางไว้ด้วย อ่า
เป็นเรือใส่สกรีนะครับ ใส่สกรีท้ายเรือนะครับ
ลูกสาวก็บอกพ่อซื้ออีกละ
แต่ซื้ออย่างเงี้ยคุ้ม
ลำนี้ลำสุดท้ายใช้ไปเถอะ
เลทก็คุ้ม
ยี่สิบสามสิบปีเป็นอย่างน้อย
ใช่ ทน
ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับ
สวยไหมตั้ม
ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ดสี่สี่หกเก้าสาม
เดี๋ยวเราไปหาไม้สัก
นะครับ
ปูพื้น
สำหรับคลิปนี้ ก็กราบขอบพระคุณครับที่เข้ามาดูวิดีโอนะครับ
มานั่งเปิดเพจ เจอพอดีเลย โหไกลจังเว้ยเขาจะมาส่งคุณหรือวะเนี่ย